สวัสดีครับ วันนี้พามาชมป่าบอนนะครับผม บอนที่ผมได้ปลูกไว้ มีหลายอย่างนะครับ มีหลาย ถือว่า หลายสายพันธุ์อยู่ ในกระถางนี้ก็คือบอนสี ตะละแม่กุสุมานะครับผม ในกระถางอันนี้ ปลูก ใกล้ถนนนะครับจะฝุ่นฝุ่นจะเกาะ นี่ใบใหม่ๆเขาก็จะสวย อันนี้บอนดำสตูลนะครับ ยังต้นเล็กอยู่ บอนดำสตูล นี่ ยังต้นเล็กอยู่ แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ อันนี้เสน่ห์จันท์โกเมนครับผม โกเมนนี่มีเยอะ นี่ก็จะ อันนี้สั่งมาในนามของเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นจันทร์ป่าหรือยังไงก็ก็ยังไม่แน่ใจครับผม ที่เห็นในกระถางนี้ บอนกระดาษเขียวครับ บอนกระดาษเขียว หลายกระถางนะครับ และไอ้ที่เห็นเนี่ย การออก จะสีดำๆหน่อย แต่ถ้าเขาโดนแดดเยอะๆนี่ใบเขาจะดำเลยนะครับตัวนี้ อันนี้คือเผือกนะครับ เป็นเผือกเอ่อ เผือกม่วง เผือกเอ่อ หัวเขาจะเป็นสีม่วงๆผมเอามาใส่กระถาง เอามาใส่กระถางปลูก เหมือนกับปลูกบอน ก็จะผสมผสมกันนะครับ ว่าบอน กับเผือกปลูก ปนกัน และที่เห็น ก็จะเป็น black magic นะครับ ผมกำลังขยายพันธุ์ได้ ได้หลายกระถางอยู่ black magic ใบที่เขาออกมาใหม่ๆก็จะเป็นสีเขียวนะครับ พอ แก่แล้วก็จะออกเป็นสีดำ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ Black Magic อันนี้ไหลครับกำลังออกเต็มเลยนะครับนี่เนี่ยไหลของ Black Magic อ่าเพิ่งเพิ่งออกใหม่นะครับนี่ต้นนี้เพิ่งมีไหล มาดูต้นนี้ ต้นนี้จะคล้ายกับบอนกระดาษเขียวนะครับ แต่ ที่ลำต้นเขา จะเป็นลาย ชาวบ้านเขาเรียกว่าว่านจงอางนะครับต้นนี้ เป็นว่านพญาจงอาง เมื่อเขาโตแล้วเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ บอนกระดาษเขียวแล้วครับผม ต้นใหญ่สูง ท่วมหัวนะครับเนี่ยต้นนี้ แต่ถ้าบอนกระดาษเขียว ก็ต้นเขาจะ สีเขียวไม่มีลาย อันนี้คือบอนกระดาษเขียว อ่ะต้นนี้เนี่ยพญาจงอางที่เป็น พญาจงอางแก้วนาม้าน่ะ จะเป็นยังเบบี้อยู่ยังเล็กอยู่ เสน่ห์จันท์โกเมนทั้งนั้นเลยครับผม ที่ผมได้ขยายไว้ ไว้ไว้เยอะนะครับเสน่ห์จันท์แดงโกเมน ส่วนต้นนี้ว่านค้างคาวดำนะครับ ค้างคาวดำกับเวลาเขาออกดอกแล้วก็จะคล้ายๆกับ เป็นตัวค้างคาวกลางปีกนะครับเป็นปีกค้างคาว นี่ค้างคาวดำ อันนี้ก็มี หลายกระถางเหมือนกันแต่ตั้งอยู่ตรงนี้กระถางเดียว อันนี้คือต้นแม่เขาต้นแรกที่ผมมี ที่ผมได้มาปลูกก่อนก่อนเพื่อนเขาเลย Black Magic ดูลูกของเขา Black Magic ต้นที่เห็น ด้านฝั่งทางโน้นก็เป็นลูกของต้นนี้ทั้งนั้น นี่เขาให้ลูก ให้ลูกหลายแล้วหลายต้นแล้ว เยอะลูกเขานี่ นี่ ส่วน ต้นนี้ก็ เลมอนลามนะครับ ยังเล็กอยู่ ยังไม่มีลูก เลมอนลามจะมีสองต้นนะครับ ต้น อันนั้นเนี่ยรอลูกเขาละ เดี๋ยวก็จะออกแล้ว อันนี้ส่วนที่เห็นด้านนี้ก็จะเป็น เสน่ห์จันท์โกเมน ซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ จะเป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะครับ รอเขาโต คือที่ผมได้เสน่ห์จันท์โกเมนมา คือทางร้านเขาบอกว่า เสน่ห์จันทร์แดงผมก็ซื้อเสน่ห์จันทร์แดงมาแต่มาปลูกแล้วเป็นอ่า ได้ไปถามเพื่อนๆเขาบอกว่าเสน่ห์จันท์โกเมน อ่าผมก็เลยยังสงสัยว่าของผมเป็นโกเมนจริงหรือเปล่า ผมก็ได้ไปสั่งเสน่ห์จันทร์แดงมาเพื่อจะมาเปรียบเทียบ ระหว่างแดงที่ผมมี กับแดงที่ผมได้มาใหม่ เดี๋ยวรอเขาโตขึ้น ก็ ดูสีก็ น่าจะเป็นแดง เสน่ห์จันทร์แดงใบเขาจะแหลม หูเขาจะกว้าง แต่เป็นเสน่ห์จันท์โกเมน หูเขาจะชิด แล้วลำต้นเขาจะเป็น สีแดงเลือดนก เสน่ห์จันทร์แดงนี่ก็จะสีออกจะเป็นสี น้ำตาล น้ำตาล เข้มๆเดี๋ยวรอดูต้นโตความแตกต่าง แต่ต้นนี้ผมสั่งซื้อมาในนามเสน่ห์จันทร์นาค แต่คงจะไม่ใช่นาคนะครับเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำ แต่ต้นที่ผมได้สั่งมาเป็นเสน่ห์จันทร์ดำ อาจจะเป็นเสน่ห์จันทร์ป่าหรือยังไงก็ยังไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ต้น แม่พันธุ์ของ เสน่ห์จันทร์โกเมน เนี่ยใบหูเขาจะชิดแบบเนี้ยเสน่ห์จันทร์โกเมน แล้วก็ลำต้นเขา ลำต้นเขาจะ ประมาณเนี้ย แดงเลือดนก และสำหรับต้นนี้ซื้อมาในนามของเสน่ห์จันทร์เขียว ก็น่าจะเป็นเขียวป่านะครับผม ผมเคยเห็นเสน่ห์จันทร์เขียวใบจะไม่ ใบจะอ้วนกว่านี้นะครับ